โอเค
ตอนนี้เราก็ถึงเชียงใหม่แล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปแม่กำปอง มันเห็นพี่ไหม
เห็นค่ะเห็น
ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปแม่กำปองนะครับ ผมเหลืออีกประมาณ 30 กว่ากิโลนะครับ เดี๋ยวเราจะหาที่พักกัน ตามจริงเราจองไว้พรุ่งนี้ครับ แต่ว่าเรามาถึงก่อน เป็นวันเลยนะครับ นี่เป็นเส้นทางไปแม่กำปองนะครับ ตอนนี้มองไปแบบเหมือนบนเขาฝนตกหรือว่าหมอกลงก็ไม่รู้นะ ขาวไปหมดเลย เดี๋ยวเจอกัน บนแม่กำปองนะครับ โอเคครับ มาแล้วครับผมทางขึ้นแม่กำปองนะครับ เห็นเขาบอกว่ายากนะครับ ลองดูวันนี้ แต่ถนนค่อนข้างที่จะแคบนะครับ ค่อนข้างที่จะแคบ โอ้ยมันเหมือนกับไอ้ เส้นเราทะลุไปภูหินร่องกล้าเลยจ้ะ นี่เพิ่งตลบแล้วเอาขึ้นเพียงสูง
อืมมันก็ลอดเลาะเขาอะเนาะ
เขาบอกว่าคนละอย่างนะไปถึงหมู่บ้าน
ยังไงอะ
มันโดนจักรยานจริงๆนะ
อืม โอ้ ถ้ามาถ้ากลางคืนมอไซค์นี่มีเสียวเสียวหลังอยู่เด้อ
ใช่ใช่มอไซค์จะเสียวอยู่
ต้นไม้มันคุมเนาะ
เพราะว่าเห็นเลย เขาบอกเรื่องเล่าเรื่องเล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เห็นว่ามอไซค์มาเดี๋ยวแมนไทยกูแพ้กูกูก็ร้อนว่ะ
อืม ร้อนแล้วเนาะเบิ่งแน่พุ่นนะ
อ๋อ มันจะยากที่ว่าเวลาท่องเที่ยวเหรอจ๊ะเพราะว่ารถมันจะเยอะ
ใช่ใช่
ถนน
หน้าทัวร์เนาะ
ถนนมันแคบ
อืม
ถนนแคบไปเฉย โอเคครับ
อันนี้ก็เป็นครั้งแรกของเราสองคนเนาะ กับแม่กำปอง
ครั้งแรกนะครับผมทริปแม่กำปองนะ
ไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่ว่า มีแต่เขาพูดมาก็ต้อง มาดูให้เห็นกับตาเนาะ จะได้รู้ว่า
ใครที่มาก็ไม่ต้องกลัวนะครับผมไม่ต้องจินตนาการนะครับโน่นนี่นั่นนะครับผม
ก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรนะ
อันนี้คันเดียวนะครับรถคันเดียวเลยนะเนี่ย
เหมือนทางที่เราขึ้นไปไอ้ ดอยอะไรนะดอยชะมดมุบมดมุบช้างอะไรนั่นน่ะ ดอยหมุบช้างอะไรนั่นน่ะ มุบช้าง
ดอยมุบ
ช้างมูบ
ช้างมูบ นะครับคนที่มาก็ไม่ต้องกลัวนะครับผมนี่ครับไม่มีรถสวนสักคันนะครับ แต่ว่ามันเป็นป่าทึบป่าดิบชื้นนะครับเนี่ย
ตอนนี้ก็
โอ้โหสุดยอดเลย
เวลาประมาณ6 โมงแล้วนะคะ
ต้นไม้คุมแบบ
นี่ต้นไม้คุ้ม บรรยากาศ ได้เลยนะฝนตก ฝนแบบหลังฝนตกอึมครึมอึมครึมสลัวสลัว แต่ในกล้องยังสว่างอยู่นะคะ
<laughs> ไปในกล้องสว่างว่ะ
ในกล้องยังกับ5 โมงเย็น
ไหนไหนยินดีต้อนรับ อย่างโอ้มันมีบ้านเนี่ยคนมาสร้างไว้ในนี้ด้วยเว้ย แต่ไม่มีใครอยู่
อืม
เป็นผมผมก็ไม่มาอยู่ครับ
อืม
หมู่บ้านแม่ลายครับเรากำลังเข้าสู่หมู่บ้านแม่ลาย แม่ลายก็ที่เที่ยวเยอะนะครับ
อ๋อแม่ลาย
ก่อนถึงแม่กำปองจะเป็นแม่ลาย มีที่พักเหมือนกัน ไงเป็นหมู่บ้านแล้ว ไม่รู้ลงไปข้างล่างอีกกี่หลังนี่เนาะ
อืม อ๋อหนูเห็นลำธารแล้วเมื่อกี้
อุ้ยนี่ไงจ๋าสวยจัง
อืม
น้ำตก วันนี้เรามาถึงค่ำนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะเราจะมาทัวร์ให้ ครบหมู่บ้านเลย <laughs> ทั่วหมู่บ้านเลย จับกล่องก็ได้นะสุ เจ๋ง ทีหลังต้องหาอะไรนะจ๊ะไปที่จับใช่ไหม
อืม
ที่จับใส่ อะไรสักอย่างแถวนี้ โอเคฮะ ไว้ก่อนก็ได้ ทางลาดชัน โอ้ยไอคนมันว่ามาแม่กำปองโห <laughs> อยากหัวมาก
ยังไม่ถึงเดี๋ยวต้องไปให้ถึงก่อนแล้วค่อยรีวิวเนาะว่าเป็นยังไงสำหรับเราเราให้กี่ดาว
โอเคโอเค
อืม
เต็ม10นะครับเต็ม10โอ้โหมืดมากเลยต้นไม้มันคลุม
อืมเหมือนอีกโลกนึงเลยเนาะ
ไม่เหมือนกับอันนี้เลยเนาะเหมือนอีกโลกหนึ่งเลยนี่
อืม
โอ้รูปภาพครับ
กูหลอนรูปภาพนี่แหละ
<laughs> หลอนรูปภาพนี่แหละเมื่อกี้นี่ โอ้ยมีบ้านคนข้างในเต็มเลยนะเนี่ย
ใช่มันมีบ้านคนตลอดเลย
แต่แค่ต้นไม้มันบังไว้เฉย
ใช่เขาไม่ได้ใช้ไฟเปลืองนะใช้ไฟหลอดเล็กๆโอ้อันนี้ก็เป็นรีสอร์ท
เนี่ย โอ้ยบ้านฮอบบิทก็มีจ้ะ
ทาราลอสรีสอร์ท
เป็นบ้านฮอบบิท <laughs>
อ๋อบ้านที่ว่าใครนะมาหนูเคยดู เออรีวิวอยู่
พอแล้วครับเตียงเนาะ
โอ้ถ่ายไม่ทันนะคะ เมื่อกี้ที่เขาบอกว่าเนินโหดน่าจะเนินเมื่อกี้ไหมเดี๋ยวต้องดูอีกเนาะ
อะไร
ถ่ายไม่ทันถ่ายไม่ทัน นี่ยังไงอีกหนึ่งโค้ง
ตรงนี้หักศอกอยู่
อีกหนึ่งเนิน
ไม่หักเลยเว้ย
อืมได้อยู่
โอ้อยากนอนขับจัง
อยากขี่คุยครับ
ผมอยากนอนขับมากๆเลยน้องๆ <laughs> มันโคตรมืดเลย โอ้ไม่แปลกหรอกที่มึงขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วมึงหลอน
แม่เขาไม่ได้มาทางนี้ไงเขามาทางแจ้ซ้อน
ได้ซ้อนเลยเหรอ
อืม
โอ้
เป็นแต่มันร้อนอยู่ ถ่ายอะไรวะ หรือว่าก็ถ่ายทำคลิปเหมือนเรา
ก็ไม่แน่
แล้วก็จอดพูด
นี่ก็มีรถขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยว จะละ โอ้ทางผิด ไอ้ตรงนี้ตอนชอบที่ว่ามันชอบขาด
เหรอ อืม ใช้ได้อยู่นะ
ลงนี่ไปก็ใช่แล้วนี่
ฉันใช้ได้ฉันใช้ได้
นี่ดูถูกเอเวอเรสต์นะครับผม โอ้ยเฮีย
ทวัน
แม่ง
ดงดิบมาก
นี่แหละที่หนีโควิด
เออดิบจริง
ถ้ามาอยู่กูบ่เป็นตัวโควิดนี่ยุ่งกัดกู
ๆใครเป็นใครมาเลยเลีย ขณะนี้เวลา6:20นะคะ เราก็ขับไปลุ้นไปเนาะว่าจะเป็นยังไง
นี่มาถึงแล้วน่าจะทางเข้า
ถึงแล้ว น่าจะตรงนี้แหละ
เขาบอกว่ามันเหมือนกับญี่ปุ่น
อืม
เหมือนหมู่บ้านญี่ปุ่น
ถึงแล้ว แม่คำพอง
แม่กำปอง เริ่มขึ้นหมู่บ้านแล้วนะครับ
โอ้บ้านหลังนี้
มันมีแต่ง ตกแต่งดี โอ้ร้านกาแฟอันนี้ตัวนี้ ที่เป็นเดินเข้าไปที่มีสะพานอะไรไหมจ๊ะ
อืม
สะพานข้ามไปอะไหม ไม่เหมือนสะพานอะไรที่แบบมีรถมาจอดหมดนะเนี่ย
อืม หมดแล้วมั้ง
อะไรหมด
บ้าน โอ้มันอยู่ข้างใต้
อยู่ข้างในอยู่ไหมแม่กำปองไหม
บ่
คุณนะ
อุ้ยเชี่ย
ทางลงใช่ไหม
ขอบน่ากลัวที่หายใช่ทางลง อุ้ยไม่มีอะไรกั้นเลย โอ้น่าจะเอาอะไรกั้นสักหน่อยเนาะ โอ้คนเต็มเลยเว้ย พี่จองตรงไหนไหมคะ
จองอะไร ไอ้จองมันพรุ่งนี้นุ่น แป๊บนึง